เราไปต่อที่คชาดีกว่าเมื่อกี้เกริ่นไว้
ใช่แล้วแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่เวลาบ่าย 2ค่ะ แต่ว่าหนุ่มคนนี้ค่ะ
นะ
ก็เรียกว่าหลาย ๆ คนรอซิงเกิลนี้อยู่สักพักใหญ่ ๆ ทีเดียวนะคะ ตอนนี้เขาก็มีเพลงใหม่ให้ฟังกันแล้วกับเพลงนี้
บ่าย 2 2 p.m. เฮ้ยแรง <laughs> โอเค
ไม่เกี่ยว
ปล่อยวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ วันแห่งความรักชื่อเพลงว่าบ่าย
ค่ะ
2 บอกรักได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยมิวสิกวิดีโอก็ปลายเดือนจะได้ดูกัน
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าฟังเราเล่า ไปฟังจากน้องคชาเล่าดีกว่า
ใช่แล้วนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปชมครับ
ความจริงเพลงบ่าย 2เนี่ยเป็นเพลงที่จะสื่อเนื้อหาการที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งแต่การที่เราคิดถึงเขามากๆคิดถึงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตื่นนอนมาคิดถึงแล้ว
อืม
สายก็คิดถึงเที่ยงก็คิดถึงบ่าย 2ก็คิดถึง ตกดึกก็คิดถึงอย่างนี้ครับผม
อืม
แล้วในเพลงก็มีคำว่าบ่าย 2พอดีก็เลยดึงเอาคำว่าบ่าย 2เนี่ยมาเป็นกิมมิค
ค่ะ
ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยจำชื่อเพลงได้ง่ายๆว่าอ๋อเพลงนี้บ่าย
ค่ะ
2นี่เอง
แต่ถ้าเกิดว่าคชาเลือกเวลาเองได้
ครับ
เราอยากให้เป็นเวลาไหนที่เราจะบอกรักใครสักคนคะ
สำหรับถ้าเลือกเวลาเองได้เวลาไหนที่จะบอกรักใครสักคนใช่ไหมครับผมว่าการบอกรักบอกได้ทุกเวลาถ้าเรารู้สึกจริงๆอ๋อ ถ้าเลือกตัวเลขเองได้ใช่ไหมครับ บ่าย 3แม่บ่าย 3แม่
บ่าย 3แม่
เลขสาม
<laughs> โปรดิวเซอร์เพลงนี้นะครับดนตรีแล้วก็เนื้อร้องทำนองคำร้องก็จะได้พี่ว่านธนกฤษ
ค่ะ
รุ่นพี่เราเองได้มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครั้งแรกรู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ว่านส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น ดีไซน์การร้อง
อืม
นี่จะมีส่วนร่วมบ้างในเรื่องการดีไซน์การร้องว่าตรงนี้เราจะร้องแบบไหนใส่อะไรตรงไหนดี จะ improvise แบบนี้ดีไหมพี่ผม improvise แบบนี้ดีหรือเปล่าพี่บอกลองเลยอยากใส่อะไรใส่ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันล้นหรือมันเยอะไปหรือมันน้อยไปพี่บอกเองฮะประมาณแฟนๆ Small Talk ครับผมรู้นะว่าคุณติดตามอยู่ว่าเพลงใหม่ผมจะเป็นยังไง ก็เมื่อวานมีบอกเกริ่นๆกันให้ฟังแล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดผมรู้ เดี๋ยววันนี้จะร้องให้ฟังกันนิดนึง ครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเราร้องเสร็จแล้วเราก็ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ MV กันว่ามันจะสนุกจะฮาจะรั่วขนาดไหน เริ่มเลยแล้วกันครับ คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่าย 2ได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้วเที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ ทั้งฮุกเลยฮะ
โอ้ย
อ๋อท่านหกไปเลย
อันนี้หลุดร้องมาทั้งฮุกเลยนะแต่ดีถือว่าเป็นของขวัญพิเศษเพราะว่าอีกไม่กี่วันเอง
นี่ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็จะวาเลนไทน์แล้วนะฮะ
ถูกต้องนะคะติดตามแล้วกันนะคะกับ MV เพลงนี้เชื่อว่าต้องออกมาน่ารักมาก